กดติดตามช่อง MAOKUMA แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งและที่สำคัญกดไลค์ให้ถึง 5,000 ถ้ามึงอยากจะขึ้นเรือของจอร์ดี้ไปหาวันพีชกับจอร์ดี้กดหรือยังกูรอให้มึงกด5วิ อ่ะพวกมึงมาขึ้นเรือกูได้เลยนี่แหละเรือกูไอเรือเมื่อกี้เราไปยืมเขาถ่ายมา <laughs> จอนดี้ Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซินเติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆมากมายมีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วยและบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะเอยโยสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านฮะอยู่กับจอห์นดี้คนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นทหารพรานตอนนี้เราอยู่ใน map Anime Squad Simulator นะครับ <laughs> จำลองการหาลูกเรือให้จอห์นดี้กันจอห์นดี้มันจะไปตามหาวันพีชนะ มันก็เลยต้องมีแบบลูกเรือขอสัก5คนอะไรเงี้ย มาถ้าพร้อมกันแล้วก็เล่นกันเลยดีกว่าครับผมแบบนี้คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับอนิเมะไฟติ่งไฟตงอะไรกันนะ ก่อนอื่นซื้อ game pass ก่อนเลยนี่เลยฮะเราสามารถมีลูกเรือได้5คนซื้อ World Teleport ผมไม่รู้ว่ามันมีกี่โลกไงตอนนี้งั้นไม่ซื้อก่อนละกันเอาอันเดียวก่อนไปเข้าเกมกันเลย Let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะใครอยากเป็นลูกเรือจอร์ดี้คอมเมนต์กันหน่อยว่าอยากเป็นไหม <laughs> มึงอยากเป็นปะล่ะฮะกูไม่อยากเข้ามาในตัวเกมเลยครับผมเขาบอกว่ามึงต้องเลือกลูกน้องก่อน1คน คนแรกซันโจ คนที่2โซโล่โอ้ยแต่ละชื่อแต่ละคนเอาใครดีวะท่านผู้ชมมึงชอบใครวะกูชอบโซโล่อยู่แล้วฮะ เรียกโซโล่ไปเลยแล้วกันไป ก่อนอื่นขอปิดเสียงเพลงก่อนนี่สวัสดีผมชื่อมังกี้ดีจอนดี้เอง <laughs> วันนี้เราจะมารวบรวม ลูกน้องให้ครบ5คนแล้วไปตามหาวันพีชกันประเด็นเลยคือกูเล่นเซิร์ฟปกตินี่กูต้องเจอกับ <laughs> เหล่ากับคนที่แย่งมอนเขาบอกให้เราเนี่ยไปจัดการลูฟี่ก่อนมาโซโลกูจะพามึงไปจัดการ อ้าว มันฆ่าลูฟี่กูซะแล้ว <laughs> บอกตัวนี้ก็ได้มาโซโลจัดการเลยนี่หัวหน้ามึงหัวหน้าเก่ามึงไงกระทืบมันเลยโซโลฟันมันเลยมึงมี2ดาบมึงกลัวอะไรมันผลยาง หมุนไป skill เฮ้ยมี ulti ด้วยนะไหนขอดู ulti มึงดิหมุนเหรอ ulti มึงอะหมุนโอเคแล้วเราก็ใช้เหรียญในการจับลูฟี่มาได้ ได้มาแล้วฮะ เขาไม่เชิญเข้ากลุ่มกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาจับเลยแล้วก็ equip ลูกน้องคนที่2ออกมาได้ อย่างนี้นี่เองเกมนี้เล่นอย่างนี้กูนึกว่ากูเล่นโปเกมอน <laughs> คล้ายๆอยู่นะท่านผู้ชมนะว่าไหมเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคเดี๋ยวไปจัดการลูฟี่ดิเอาพวกมึงลุมกระทืบมันเลยลูฟี่อีกตัวปาบ ปาบกระทืบมัน เฮ้ยหมัดไฟ แต่เราไม่มีที่จับแล้วอ๋อเราซื้อได้นะท่านผู้ชมมีแบบ normal กับ go ถ้าเป็น go ต้องใช้ Robux ว้าว งั้นเอาธรรมดาไปก่อนเราต้องหาคนที่เราอยากจะจับนะตัวนี้ไม่เอาเอ้ยซันจิซันจิเอ้ยมีแชงขูดด้วยแชงขูดเดี๋ยวขอเอาตัวนี้ก่อนผมขอเอาซันจิก่อนเฮ้ยโซโลกูตายเอ้าเฮ้ยซันจิมันโหดเกินไป เอาไม่นะลูฟีด ลูฟีดกูตายโหงเลย ไม่ไหว ไม่ไหวตึงถ้าซันจิยังไม่ไหวไอ้แชงขูดก็ไม่น่าเหลือแล้วฮะกูว่าเฮ้ยนี่มีโซโลตรงนี้อยู่ไปจัดการมัน2ตัวหมัดแก๊สโซฮอมันโคตรเท่เลยว่ะลูฟี่แก๊สโซฮอเฮ้ยลูฟี่จะตายลูฟี่ตายแล้วใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรโซโลยังเอาไหวเอาไหวอยู่จับมัน3 2 1ได้มาเลยครับผมโซโลอีกหนึ่งตัว แล้วเราก็กด up level ได้ด้วยเนี่ยและประเด็นเลยคือแต่ละตัวที่เราได้มาใน stat ไม่เหมือนกันด้วยงั้นโอ้ไอ้ซันจิ3คนลุมมันเลยเพื่อนลุมมันเลยไหวอยู่แล้วได้นี่เลือดโอ้เลือดมันไหลเร็วอยู่กูจะจับซันจิให้ดูท่านผู้ชมรอเลยรอเลยฟันมันฟันมัน แกโซฮอจับ3 2 1อาจุด ปิ้วได้มาแล้วว้าวโซลุยซันจิคนที่4ของเรา เว้ยเรามีลูกน้อง4คนแล้วท่านผู้ชมโคตรง่ายเลยไอตัวนี้ เป็นของกูเว้ยมันมีฮอกด้วยว่ะเฮ้ยมีแชงมีฮอก มึงจะเก๋าเกินไปแล้วไอเวน เอาเงินกูหมดอีกกูไม่มีเงินซื้อแล้วเนี่ยทำไงอะเนี่ย เงินหมดตูดออนไลน์เขาบอกว่าที่ต่อไปต้องปลดล็อกด้วยเงิน 12,500 โอเค เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามีอะไรให้ซื้อบ้างเว้ย ตู้ limited เอ้ย limited ฮะราคา600 Robux นะครับจะมีนี่เลยหนวดขาวเนซึโกมาดาระและท่านบิลุตหน้าตาไม่เหมือนบิลุตเลย เห <laughs> มือนแมวข้างบ้านกูมากกว่ามี booster ด้วยฮะคูณ3 damage 3 coin lucky อันนั้น no lucky ไม่ซื้อโอเคงั้นเอาหน่อยละกันอยากสุ่มมานานแล้วขอดิจัดเลย <laughs> มาตู้แรกถ้าได้ท่านบิวกูพอ3 2 1ว่าดวงจอร์ดี้เป็นไง โอ้โหมาถึงได้เนซึโก ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดู damage ดิ161เลยนะท่านผู้ชม เปิดต่อเปิดต่อเอ้ยดวงมาดวงมาท่านผู้ชมดวงได้อยู่ท่านบิวท่านบิวลูกพี่บิวออกมาหน่อยมาดาราก็ได้ลูกพี่ออกมาทีผมอยากได้พี่มาเป็นลูกน้องผม เนซึโกะมาอีกตัว ขออีกยังไม่ยอมแพ้หรอนะ มากาชาออนไลน์เล่นเกมอะไรไม่ก็มีแต่กาชาวันๆกูโอ้โหมาแล้ว หนวดขาววันพีชไม่อยู่จริงกูว่าไม่ใช่หนวดขาวนี่ยังโอมยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอนเราจะ10 โมงเช้าจัดไปรอบนี้แหละท่านบีรุตต้องออกและ3 2 1ก็เฮ้ยยังไม่ได้นอนมาอีกแล้วไม่เป็นไรฮะโอ้ damage มันตึงอยู่นะพวกเนี้ย damage 200-300เลยเอ้ยเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูอุ้ยตัวแบบมีวิบวับวิบวับด้วย <laughs> ซื้อคูณ3 damage ไปเลยแล้วก็คูณ3 coin ไปด้วย <laughs> วิถีบ้านรวย gaming ต้องมาแล้วมาดูที่กูจะจบเกมนี้เร็วขนาดไหนกันเชียวเราจะจบเกมนี้ภายใน20 นาทีเลยหรือเปล่ามาดูกันนะท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยเราจะต้องจัดการใช่แล้วผมไอ้แชงขูดมึงจะไปขูดมะพร้าวที่ไหนน้องตบทีเดียวตาย แล้วก็แน่นอน เราต้องซื้อที่จับด้วยเอามาสัก5อันก่อน จับแบบโกนี่น่าจะจับได้แบบ auto เลยนะแบบอัตโนมัติอะไรเงี้ยแต่กูว่าแชงคูนน่าจะกากไปว่ะดูทรงและเลือดมันน้อยเกินไง ไปหามีฮอกกันดีกว่า มีฮอกอยู่ไหนวะเนี่ยมีฮอกเอ้ยมีโดฟามิงโกด้วยนะผู้ชมโดฟามิงโกจัดการได้พวกมึง ระดับ epic เลยนะตัวเนี้ยนี่ไงจับมาเลย โดฟามิงโก fail เหรียญแบบโกมันไม่ได้แต่การันตีเลยวะ โอ้มันสงสัยไม่อยากจะโดน <laughs> ให้จอร์ดี้เซ็ตหยอก็เลยไม่เอาดีกว่าอย่างงี้เหรอเจอแล้วเจอโดฟามิงโกอีกตัวแล้วไปเลยพวกมึงจัดการ กระทืบมันจับอีกรอบ3 2 1ปั๊บได้แล้วได้แล้วเนี่ยมาดู damage มึงดิ72เองเหรอ กากจังวะเฮ้ยไอ้นี่เจอแล้วเจอแล้วฮะมีหอก กระทืบมันจับมาเลยมีฮอกไปอยู่กับพี่นะมีน้องนะมาอยู่เซตหยอกกับพี่ดีกว่าเอ้ยมาดู damage มึงดิ48โอ้ยทำไมมีฮอกไม่เสือกกากกว่าโดฟามิงโก้วะทำไมกูไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ไว้ทุกคนกูได้S ที่ไม่ใช่ S มึงเป็น S จริงเหรอวะพี่มึงเป็นระดับอะไรเนี่ย เฮ้ยแต่ damage ใช้ได้ เฮ้ย damage เป็นล้านแล้วมัน damage เป็นหมื่นอยู่ใส่เลยใส่เลยชอบ โอเคผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะมีเงินมากพอที่เราจะไปโลกต่อไปกันแล้วฮะงานปลดล็อกเลยละกันไปมาเลยครับผมกับโลกของดาบพิฆาตอสูรเฮ้ยที่นี่เริ่มตึงขึ้นแล้วเนี่ยไหนขอจัดการหน่อยดิ เฮ้ยเอ้ยยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ หมูปงหมูป่าอะไรไม่สนใจ ขอตังค์อย่างเดียวเว้ยขามาดูทันจิโร่อยู่ไหน เฮ้ยเราเจอกับอูซุยเทนเงินโซนิก motherfucker ไหนดูดิมึงจะโหดตึงอะไรกันนะเฮ้ยมึงฆ่าเนซึโกะกู เฮ้ยเกินปุยมุยจัดการมันทีนาย ได้อยู่อูซุยเทนเงินอย่างกันหรือ ไม่กนามือกูลักจัดการมันลูกน้องกูโก้ ฆ่ามันนั่นแหละสวยขอจับหน่อยละกันเผื่อได้ ป๊าบได้จริงด้วยมาดู damage กันดีกว่า damage ตึงหรือเปล่าว้าวเฮ้ย800เลย แป๊บเดียวแม่งแซงตัวที่กูเติมหมดเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันโกงจังอะ พวกมึงจำไว้นะครับอย่าเติมเชื่อกูอย่าเติมกูบอกอีกครั้งว่าอย่าเติมเว้ยเว้ยวัยรุ่นตัวตึงชื่ออะไรตอนนี้มูนไลท์อย่างนั้นเหรอ ไหนดูดิเอาไม้กระนามือหรอกกระจอกแท้กามาโดทันจิโร่เฮ้อทันจิโร่แล้วนี่ไงตายทีเดียวพอเซนิสึตัวตึงพระนครของกู ถามจริงมีเก่งกว่านี้อีกไหมน้อง ดาบจะไปใช้เงินเท่าไหร่หน่วย10 ร้อยพันหมื่นแสนใช้100,000โอเค100,000ก็100,000มาเฮ้ยนี่มูสันหรือเปล่ามูสันนะผู้ชมมูสัน ตึงๆโอ้50,000เลย50,000แล้วไงจัดเลยละกันระดับ ultimate ฮะอันนี้น่าจะต้องจับครับผมต้องจับให้ได้เลย เฮ้ยต้องจับแล้วต้องจับแล้วซื้อ จับเลย ต้องได้แล้วพี่ขอผมขอ ไอ้ได้เว้ยได้ระดับ ultimate damage 700เฮ้ยใช้ได้ ต้องถอนบางตัวออกแล้วฮะเนซึโกะออกก่อนเพื่อนเลย <laughs> มาวัยรุ่นมูซันมาอยู่กับกู คุณเล่นโง่คู่คุณเล่นโง่คู่เป็นโดนัทเป็นนะคุณเล่นโง่คู่ตาย <laughs> มาเจอปาบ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 นี่ตายตายโหงหมดแล้วกูบอกให้ <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วเว้ยระดับ ultimate อีกแล้วจัดการนี่ damage 50,000 <laughs> ไม่ขนามือกูหรอกบอกเลยหวดมาเลยกูขอจับอีกตัวปาบโอเคซื้อ จับเลย ต้องมานะพี่นะมาอยู่กับผมอีกตัวนะพี่ขอละดวงดีจับได้ เนซึโกะออกไปปลดระวัง โอเคนะตอนนี้ผมมีเงิน 126,000ได้เวลาปลดล็อกที่จะไปฮะนินจาวิลเลจ เราก็รู้ว่าเมืองนารูโตะแน่นอนว้าวอุซุมากินารูแตดเอ้ยนารูโตะมาจัดการมัน ไม่ขนามือกูบอกเลย common เหรออันนี้ขนาด common นะเนี่ยเลือด 40,000แล้ว วิธีนี้ได้เงินโคตรเยอะเลยแป๊บเดียวกูมีเงิน 27,000 โคตรรวยอะพี่ เจอไปวัยรุ่นมูซันตึงๆไหนมาดูดิว่าที่นี่ไม่มีใครมาเลยเยอะ คนมันรวยเนาะได้มาก่อนเพื่อนมาเลยอีเดอีเด วัยรุ่นแสงอุตสาขอดูเดี๋ยวนี้เพิ่งจะกิ่งอะไรขนาดไหนกันเทียวนี่ไงจัดการได้แบบง่ายๆสบายๆมาดูที่โอบิโตโอบิโต เร็ว100,000โอ้ยมันตีโคตรเร็วเลยตายเลยมูซันกูตาย2ตัวแล้วเว้ยเอาหน่อยน้องเอาหน่อยน้องใช้ skill หน่อยจัด skill ใส่มันหน่อย ใส่ไปพัดมันหน่อยเดี๋ยวไม่ไหวเยอะไม่ไหวอะพี่เฮ้ย4,000โอ้มาจัดการตัว damage สูงก่อนเลยไอ้นี่มันร้ายนะมันชั่วร้ายมันรู้ trick เอ้ยแต่เราก็ยังไหวเอ้ยใช้ได้ใช้ได้ เราอาจจะต้องจับตัวนี้แหละฮะท่านผู้ชมตัวนี้มันไหวติงเนี่ยมันโคตรตึงเลย ดิเจอหน่อยเจอพลังของ เสาหลักเสียงหน่อยพี่ มาจับหน่อย แม่ง <laughs> ที่จับกูเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชมเอ้า fail ด้วยโอ้ย fail ครั้งแรกเลย <laughs> จับไม่ได้ ได้ตังค์มาแทนซาสึเกะซาสึเกะตอนเด็กซาสึเกะ ไม่ได้แดก มาขอจับอีกรอบพี่มึงต้องมาอยู่กับกูแล้ว ขอดู damage มึงหน่อยดิ1,000เลยไอ้หำนี่ออกไป เอา <laughs> ไว้รุ่นยางโอม เก็บตังค์กันต่อเว้ยนี่ไงมาแล้วตัว legendary แล้ว170,000โอ้ยมาหน่อยไหวมั้ยเนี่ยมันจะไหวหรือเปล่าประเด็นเนี่ยโอ้ยเอาไม่ค่อยอยู่อะครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วพี่หมดแล้วว่าไม่ไหวฮะเฮ้ยยังไม่ไหวตึงยังไม่ไหวตึง หวดกันอยู่ฮะสองตัวไม่ไหวว่ะเฮ้ย ไม่ไหว damage 2,000แล้วเนี่ย มาดูอีกรอบนึงมันจะไหวหรือเปล่ามันต้องไหวดิวะเฮ้ยนี่เริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้วท่านผู้ชมเริ่มไหวแล้วเฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยได้รอบนี้ได้แน่ จับ จับ จับพี่จับต้องจับตัวเนี้ยขอนะพี่นะมาอยู่กับผมเถอะพี่ fail <laughs> ร้องไห้ทำไมเขาไม่ชอบอยู่กับจอนดี้มาถามจริงอยู่กับจอนดี้สบายจะตายมีเงินมีกินมีใช้ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมมีเงิน500,000แล้วนะตอนนี้กูมีอิทาจิเข้ามาร่วมศึกด้วยมาดูเผาได้เอามาเทระสึเป็นไงล่ะโคตรตึงเฮ้ ไปปลดล็อกได้เป็นเมืองสุดท้ายกันแล้วฮะท่านผู้ชมเนี่ย world สุดท้ายแล้วสลับเกมนี้ อาจจะต้องรออัปเดตต่อไปโอเคไปดูที่เมืองของเกมอะไรดราก้อนบอลนั่นเองจับมันบูจัดการดูดิว่าไหวหรือเปล่าโอ้ยอิทาจิตายเป็นหนึ่งตัวฮะสลับตัวนี้โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยเชี่ยมันกวางตีโคตรแรงเลย มึงเป็นระดับแรงนะเนี่ยมึงตีแรงจังวะเพื่อน เอาหน่อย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 ตัวเดียวแล้ว1-1แล้วโอ้โหแล้วมันหมัดเดียวเฟียวทั้งงานตายโหงหมดเลยฮะ ว่าน่าต้องเอาจอมันบูก่อนแล้วแหละ จับจอมันบูกันดีกว่าเปิดออกดูได้มาแล้วมาดู damage กันฮะโอ้โห 2,000 เลยโคตรตึง ได้จอมันบูมาแล้วมาจัดการจอมันบูตัวต่อไป มาดูดิเฮ้ยจะสู้โกหังได้แล้วผู้ชมไม่สู้ได้แล้วสู้ได้แล้วแต่เงินไม่พอซื้อโอ้เวนเน่ตังหมดตูด ขอจับหน่อยโกหังพี่ขอจับหน่อยพี่ขอเซ็ตหยอตูดน้องหน่อยดิ มาเป็นลูกน้องพี่ดีกว่า ไม่ยอมมาด้วย แม่งเอ้ยเอาเวจิต้าก็ได้มาเวจิต้าเวจิต้ามาอยู่กับพี่มา เวจิต้าจ๋าพี่ขอแล้วเงินไม่พออีกแล้วมาเวจิต้ามาอยู่กับพี่มาเวจิต้า เฮ้ยไม่มีใครมาอยากอยู่กับกูเลยหรือไงวะเนี่ย แม่งตีโคตรแรงเลยพี่เจ้าบันบูกูเฮ้ย อันนี้บอสภาคเซตเลยนะมึงตีเป็นไก่เลยโอ้โหโอ้โหโคตรแรงแลกหมัดกันอีกแล้วฮะแลกหมัดไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้ ไม่ไหวตึงขออีกตัว เฮ้ยจับไม่ได้สักตัวเลยอะไรอยู่วะเนี่ยเกมนี้ หาตังอัปเกรดบูกูดีกว่า แม่งแล้วก็มาจับฟิเซอร์จบ เฮ้ยไหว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 ท่านผู้ชมไหวไหวเร็วรอบนี้ไหวเร็วไหวเร็วซื้อเลยจับมาเลยฟิเซอร์มาอยู่กับพี่ฟิเซอร์ ป๊าบไม่ครับไม่มา เมืองบ้านนี่ไม่มีใครมาสักคนโอเคขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ก่อนฮะตอนนี้เราก็อยู่เมืองสุดท้ายแล้วแต่ไม่รู้ว่าระดับ ultimate ที่นี่มันคือตัวอะไรนะขนาดโกคูยังกากเลยอาจจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ได้ใครอยากให้เล่นแบบนี้ต่อก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแต่อาจจะต้องรออัปเดตนิดนึงโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายผมจบเกมนี้ภายในประมาณครึ่งชั่วโมงสุดยอดไปเลยนี่คือละคือชมหน้าลูกน้องของจอห์นดี้จากหลายทั่วเกาะ <laughs> มีทุกเรื่องเลยกู
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป